สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวมความบังเอิญ เจ็ด ข้อคดีแตงโม แปลกไหม คดีแตงโมมีเรื่องบังเอิญถึง เจ็ด ข้อ เจอแซะซีรีส์เกาหลียังต้องแพ้ สำหรับการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีแตงโมนิดา ดาราสาวชื่อดังเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำจากการตกเรือสปีดโบ๊ทเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชระมงคล ผู้บังคับการภูธรจังหวัดนนทบุรีเผยว่า ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีร่วมกันเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้ โดยสอบสวนปากคำผู้ถูกกล่าวหา สี่ ปาก ผู้ต้องหา หก ปาก พยาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปาก บุคคล หนึ่งร้อยแปด ปาก ผู้เชี่ยวชาญ สิบหก ปาก เก็บวัตถุพยาน แปดสิบแปด ชิ้น เอกสารผลการตรวจ สี่สิบเจ็ด ฉบับ คลิปวิดีโอ สองร้อย คลิป เอกสารรวม สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า แผ่น จากพยานหลักฐานนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหา หก ราย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการแถลงข่าวจะไม่เป็นที่พอใจของคนส่วนใหญ่ เพราะทั้งชาวเน็ตรวมถึงคนในวงการบันเทิงต่างออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้แบบดุเด็ดเผ็ดร้อน ชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้แปลกประหลาด มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งรวมแค่คร่าวๆก็ได้ถึง เจ็ด ข้อ เริ่มตั้งแต่บังเอิญที่กล้องในอู่เรือพังทั้งหมด ทั้งๆที่มีเรือราคาลำเป็นล้านจอดเพียบ บังเอิญผู้เชี่ยวชาญทางด้าน จี พี เอส ที่ตำรวจเลือกมาสนิทกับเจ้าของอู่ที่สนิทกับผู้ต้องหาอีก บังเอิญในเรือมีห้องน้ำแต่เก็บของเต็ม บังเอิญที่ตำรวจหาสถานที่เก็บเรือไม่ได้เลย จนทนายตั้มเข้าไปดูเลยหาที่เก็บเรือได้ทันทีทันใด บังเอิญไปตรวจเรือถึงสามครั้งไม่เจอแม้กระทั่งขนต้องสงสัยแต่ไปเจอในครั้งที่สี่และห้า บังเอิญคนในเรือตั้งแต่หกคน แต่ไม่เจอขนใครเลย เจอแต่ผมแตงโมคนเดียวที่ท้ายเรืออีกต่างหาก บังเอิญลุงนิดคนหาปลา มีท่าทาง หน้าตา คล้ายกับคนขับรถของปลอที่โผล่ตามจุดสำคัญในคดีแตงโม งานนี้ชาวเน็ตรายนี้ยังแอบแซะทิ้งท้ายว่า คดีนี้ความบังเอิญเยอะแยะมากมาย ความบังเอิญที่ซีรีส์เกาหลียังต้องยอมแพ้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ